สวัสดีนะครับ หมอโต๊ด 915 Tarot นะครับ หมอโต๊ดก็ขอสวัสดีชาวธาตุลมทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมรับฟังช่องหมอโต๊ดและสนับสนุนและเป็นกำลังใจช่องกันนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปพลังงานความรักช่วงนี้เป็นยังไงของชาวธาตุลม ธาตุลมได้แก่ราศีกุมราศีตุลราศีเมถุน ตั้งแต่วันที่ 21 ถึงวันที่ 31 สิงหาคมปี 2568 หมอโต๊ดอธิษฐานให้ดูได้ทั้งลัคนาและราศีเลยนะครับ หมอโต๊ดเป็นโหราศาสตร์ไทยนะครับ วันที่ก็พิมพ์ไว้ใต้วิดีโอคลิปแล้ว พลังงานไพ่นี้เป็นไพ่ของโดยรวมนะครับ คงไม่ตรงกับทุกท่าน ดูเป็นแนวทางดูเป็น guideline จะดีที่สุด และไพ่นี้สามารถอ่านสลับพลังงานกันได้ด้วยนะครับ สิ่งดีๆก็เก็บไว้สิ่งไม่ดีก็ทิ้งไปนะครับ ขอไพ่10ใบให้กับชาวธาตุลมกุมภ์ตุลเมถุน ความรักช่วงนี้เป็นยังไง ขอเช็คพลังงานไพ่ในตัวตนของคุณก่อน เป็นไพ่ของเซลติคอสหมอโต๊ดอ่านตามพลังงานความหมายหน้าไพ่ที่ขึ้นมานะครับ ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์ เทพเทวาของคนที่เข้ามารับชมรับฟังขอเปิดพลังงานในตัวตนของคุณมีไพ่ใบแรกเป็นพลังงานไพ่ King of Cup ราชาถือถ้วย เป็นพลังงานไพ่การกลับมาถือถ้วยแห่งความรู้สึก หรือการกลับมาคิดการกลับมาทบทวนในช่วงนี้ของคุณ หรือการที่เราอธิษฐานขอพรในเรื่องความรักไว้ หรือมีพลังงานพ่อไม้แม่ไม้ได้นะ มีพลังงานไพ่การที่มีคนที่เข้ามาคอย support ในเรื่องจิตใจในเรื่องความรู้สึกในตัวตนของคุณ คุณเป็นคนที่อยู่กับใครแล้ว คุณเป็นคนที่คอยสนับสนุนคอยเกื้อกูล คอยเกื้อหนุนคอยห่วงใยความรักที่เราอยากมอบให้คนที่รักคนที่แคร์เรานะครับเป็นพลังงานไพ่โอกาสแห่งการเริ่มต้นสำหรับบางท่านมีการที่ได้พบโอกาสแห่งการเริ่มต้นความรักครั้งใหม่ในช่วงนี้มีพลังงานไพ่9ถ้วยเป็นพลังงานไพ่ความไม่ได้เติมเต็มหรือคนที่มีความรู้สึกที่เจ้าชู้นะ มันเหมือนกับการที่เราโยนกับปัญหากับสิ่งที่ผ่านมา หรือพบเจอกับคนที่ไม่ได้แคร์ใจ หรือคนที่ไม่ได้เติมเต็ม หรือการกลับมาโฟกัสถึงเรื่องของตัวของเราเอง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความสุข และมีพลังงานไพ่การที่เราเป็นคนที่ทำอะไรแล้ว เราจะทำให้ถึงเป้าหมายของเรา มีพลังงานไพ่ในจัดเมนเป็นไพ่ของผลวิบากกรรม กรรมก็คือการกระทำพฤติกรรมและการกระทำใครทำอะไรไว้ได้รับผลแห่งการกระทำแบบนั้น ในตอนนี้มันมีความรู้สึกที่กำลังหลุดพ้นออกจากผลการกระทำกับอดีตที่ผ่านมา มีคนที่ทำให้คุณเสียใจ มีคนที่ทำให้คุณทุกข์ มีคนที่คุณทำให้คุณเศร้า หรือเป็นพลังงานไพ่จัดเมนนี่คือการที่บุพเพนำพาพบเจอคนที่เคยอธิษฐาน คุณกับเขาเคยพบเจอกันมาก่อน ทุกคนมีกรรมสัมพันธ์ร่วมกันมา ถึงต้องมาพบมาเจอมาทุกข์มาเศร้ามาผิดหวังมาเสียใจ มันเหมือนเรื่องไม่ใช่เรื่องบังเอิญหรือเรื่องบังเอิญที่คุณกับเขาได้เข้ามาพบเจอกันมีพลังงานไพ่ King of Pentacles ราชาถือเหรียญ มันเหมือนกับการที่เราเป็นฝ่ายที่ support และเกื้อกูลกับคนที่รักหรือการเงิน หรือการดูแลเสื้อผ้าหน้าผมแก่เขา คุณเป็นคนที่มีความเก่งในเรื่องการวางแบบแผนในเรื่องการเงินของคุณมีพลังงานไพ่สี่ไม้เท้าสี่ไม้เท้านี่คือการลงหลักการปักฐาน หรือมีคนที่ มีคนที่เข้ามาพูดถึงเรื่องอนาคตกับคุณไม่ว่าจะเป็นเรื่องความมั่นคงในที่อยู่หรือการที่คุณกับเขาใช้เวลาร่วมกันหรือการพบเจอกันในสายงานเดียวกับคุณหรือคนที่เคยคบคนที่เคยคุยคนที่เคยรู้จักกันมาก่อนมีพลังงานไพ่10ถ้วย10ถ้วยนี่คือความเติมเต็มคือความห่วงใยคือความเป็นครอบเป็นครัวกว่าจะพบกว่าจะเจอกว่าจะรักกว่าจะได้สร้างอนาคตเป็นครอบเป็นครัวทุกสิ่งทุกอย่างใช้เวลานะครับเป็นพลังงานไพ่การเริ่มต้นในความรู้สึกของคุณหรือคนที่อายุน้อยกว่ากันหรือคนที่อายุแตกต่างกว่ากัน หรือมีคนที่ต่างกันโดยระยะทางมีพลังงานไพ่ในความคิด เป็นความคิดที่เป็น3ถ้วยนะครับ หรือสำหรับบางท่านอาจมีการที่ตกอยู่ในสถานการณ์ความรักที่เป็นมือที่3หรือเขาดึงคนอื่นเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์หรือเขาดึงคุณเข้าไปตกอยู่ในสถานการณ์ความรักที่เป็นมือที่3นะมีพลังงานไพ่ The World นะครับเป็นพลังงานไพ่การเรียนรู้ประสบการณ์แห่งการเติบโตคุณมีประสบการณ์แล้วคุณเคยเรียนรู้นิสัยใจคอกับเขาคนนั้นคุณเคยเรียนรู้พฤติกรรมคุณเคยเรียนรู้การกระทำกับคนที่เคยรักกับคนที่เคยห่วงใยในคนที่ห่วงใยกับคนที่รักกับคนที่ไว้ใจ ทำให้เราเจ็บปวดที่สุดในวันที่เราเชื่อมั่นในตัวเขาแต่เขาทำให้ทุกๆอย่างมันต้องจบกันออกไปนะมีพลังงานไพ่ควีนครับราชินีถือถ้วยเป็นพลังงานไพ่การดูแลและการเอาใจใส่และการรักตัวเองคุณเป็นคนที่เหมือนมอบใจหรือมอบความรู้สึกคุณคือคนที่ห่วงใยและการดูแลถ้วยแห่งสายน้ำก็คืออารมณ์และความรู้สึกก็คือหัวใจหัวใจที่เราบอบช้ำในวันนั้นเราขอคืนกลับคืนมาเราดูแลตัวเองได้เราอยู่ได้ด้วยตัวเราเองในสิ่งที่เราโฟกัสในเรื่องตัวของเรานะครับเป็นพลังงานไพ่ในการที่พรแห่งความหวังและความบริสุทธิ์ความในจิตใจของคุณกำลังถือกำเนิดใหม่เป็นคนใหม่แบบที่คุณเป็นนะครับเป็นพลังงานไพ่ใน อิงวาร์นะครับเป็นไพ่ของความเติบโตความอุดมสมบูรณ์ช่วงเวลาของความไม่มีกังวลครอบครัวที่อบอุ่นช่วงเวลาของการปลอบประโลมในความเป็นความรู้สึกในตัวของคุณนะครับ หรือมีเรื่องราวใหม่ๆมีเส้นทางใหม่ๆคุณจะเป็นคนที่กำหนดในโชคชะตาและเส้นทางเดินด้วยตัวของคุณเองความรักช่วงนี้เป็นยังไงมีพลังงานไพ่คนที่เหมือนเราได้มาพบเจอกันเราได้มาเรียนรู้กันหรือมีพลังงานไพ่การที่เหมือนรักแรกพบรักต้องชะตาถูกชะตาและถูกใจซึ่งกันและกันเหมือนคุณกับเขาเคยอธิษฐานขอพรร่วมกันไว้นำพาให้คุณกับเขาได้เข้ามาพบได้เข้ามาเจอกันมีไพ่ของชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพฤศจิกธาตุไฟเมษสิงห์ธนูธาตุดินกันพฤษภมังกร ขอดูพลังงานไพ่ในอดีตที่ผ่านมาของชาวธาตุลมนะครับ ว่ากับอดีตที่ผ่านมาความรักของคุณเป็นเช่นไร มีพลังงานไพ่ Four of Cups ความเบื่อความไม่ได้ดังใจ ไม่มีอะไรที่ได้ดังใจเสมอไป ในวันที่หมดรัก ในวันที่หมดใจ ในวันที่สุดจะรั้ง ในวันที่สุดจะยื้อ เราก็ต้องเป็นฝ่ายที่ปล่อยไป หรือเป็นฝ่ายเราที่เบื่อแล้วทำเท่าใดแต่สิ่งที่ได้รับกลับมาคือความเจ็บปวด คือความรู้สึกของเราที่เราไว้ใจกับเขานะครับ เป็นพลังงานไพ่การแอบสืบ การแอบส่อง การแอบมอง มีคนที่กำลังมองคุณอยู่ มีคนที่แอบมองคุณ หรือการที่สิ่งมีค่าก็คือความรู้สึก หรือคุณกำลังรู้ในทุกเรื่องราวของเขาในตอนนี้ การที่เราอาจจะเป็นฝ่ายที่รู้ในทุกๆเรื่องของเขา เพราะเราเคยเรียนรู้นิสัยและความรู้สึกของเขามาแล้ว มีพลังงานไพ่8ดาบ 8ดาบคือความอึดอัดความไม่สบายใจนะครับ การปกปิดการซ่อนเร้น ความรู้สึกของคุณมันอาจจะเป็นฝ่ายเราที่จะไม่แสดงกับความรู้สึกที่เจ็บปวดและความเสียใจ ในสิ่งที่เราเสียใจไปแล้ว ในความรู้สึกในตอนนี้มีคนที่กำลังทนทุกข์ มีคนที่ทรมานใจ ในวันที่เขาเห็นในหัวใจของเขาว่าเขามีคุณอยู่ในหัวใจ เขาอยากดูแลคุณอีกครั้งหนึ่ง มีพลังงานไพ่ Two of Wands นะครับ เป็นพลังงานไพ่การมองไปข้างหน้าการที่เหมือนมองดูถึงสถานการณ์ วันพรุ่งนี้ไม่รู้ว่าจะเป็นเช่นไร แต่คุณรู้ว่าในทุกๆวันคุณได้วางแบบแผนที่ดีที่สุดให้กับตัวของคุณเองแล้ว มีพลังงานไพ่ Knight of Wands อัศวินถือไม้เท้า นะครับ เป็นพลังงานไพ่ในการเดินทาง ในการพบเจอ มีคนที่อยากไปพบ มีคนที่อยากไปเจอ มีคนที่อยากพูดคุยเดินหน้าก่อน take action ก่อน ง้อคุณก่อน หรือความรักที่ต่างกันโดยระยะทาง ความรักจากคนแดนไกล มีพลังงานไพ่ความเสียใจ ความเจ็บปวด ถ้วยที่มันล้มไปแล้ว ความรู้สึกที่มันพังไปแล้ว มันก็คงหวนกลับคืนมาในความรู้สึกของเราไม่ได้ ในสิ่งที่เขาทำไว้กับเรา มีคนที่กำลังเสียดายว่าทำไมในวันนั้นเขาถึงทำให้คนที่รัก คนที่แคร์ คนที่ห่วงใย กับเขาต้องเจ็บปวดนะ มีพลังงานไพ่จัสติสความไม่ยุติธรรม ความไม่เท่าเทียมหรือกฎแห่งความยุติธรรม ยุติธรรมเสมอ ใครผิดคำมั่น ใครผิดสัญญา ใครผิดข้อตกลง กรรมกำลังทำงานนะ มันเหมือนกับคำสัญญาที่เคยให้ไว้ในวันแรกที่เราได้พบในวันแรกที่เราได้เจอ และเขาอาจจะเป็นฝ่ายที่สัญญาว่าจะดูแลคุณในยามทุกข์ในยามเศร้าในยามสุข เราจะอยู่ด้วยกัน เราจะฝ่าฟันก้าวผ่านเรื่องราวต่างๆตามกาลเวลาไปด้วยกัน The Sun ความสุขความสมหวัง ความสำเร็จเขาอยากกลับไปเห็นรอยยิ้มของคุณแววตาที่อบอุ่นความสดใสของคุณ คุณคือความอบอุ่น คุณคือความสดใส คุณคือสิ่งที่เขาขาดหายไปนะ มีพลังงานไพ่การเริ่มต้น มีพลังงานไพ่ในการติดต่อการสื่อสารการพูดการคุยการเคลียร์ใจ มันเหมือนโอกาสครั้งนี้เขาจะกลับไปไขว่คว้าทุกโอกาสที่คุณมอบให้เขา Knight of Cups เป็นพลังงานไพ่อัศวินถือถ้วยกัลยาณมิตรหรือการที่ได้พบเจอกันอีกครั้งหนึ่งได้ช่วยเหลือได้เกื้อกูลได้เกื้อหนุนมีคนที่อยากง้อขอคืนดี Queen of Pentacles ราชินีถือเหรียญคุณอาจจะเป็นฝ่ายที่กำลังกลับมานิ่งอยู่ในบัลลังก์ของคุณคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์คุณเป็นคนที่มีการที่อยู่ได้ด้วยตัวของคุณเองโดยที่ไม่ต้องมีเขาในความมั่นคงคุณเป็นคนที่รักใครยากคุณได้รักแล้วคุณพร้อมที่จะ support เกื้อกูลและเกื้อหนุนกับคนที่เรารักกับคนที่เราแคร์และคนที่เรารักคนที่เราแคร์การให้สัญญาการเชื่อใจและการอยู่ร่วมกันนะครับเป็นพลังงานไพ่ The World นะ The World คือพลังงานไพ่ Major ใบสุดท้ายหรือคนคนนี้เคย move on เป็นวงกลมไปไปมามากับคุณไม่รู้ต่อกี่ครั้งต่อกี่ครั้งมันเหมือนกับการที่เราอาจจะเป็นฝ่ายที่กำลังเริ่มที่จะปล่อยเขากลับมายื้อกลับมาล้างกลับมาทำเพื่อคุณชดเชยในสิ่งที่ขาดหายไปนะมีพลังงานไพ่ Judgment Two of Cups ความรักความห่วงใยความผูกพันเขาอยากมองตาคุณอีกครั้งหนึ่งคุณคู่กันแล้วก็คงไม่แคล้วกันคุณกับเขายังมีผลวิบากกรรมร่วมกันยังต้องมาพบกันอยู่ดีความรู้สึกที่เขาอยากแก้ไขพฤติกรรมการกระทำในตัวเขาเองเขารู้ใจแล้วว่าใครคือความรักว่าใครคือความห่วงใยว่าใครคือความสุขหัวใจสองดวงที่เต้นเป็นจังหวะและรวมเป็นหนึ่งเดียวในเส้นทางเดินแห่งความรักเขาจะกุมมือคุณไว้แน่นๆเขาจะไม่จากคุณไปไหนอีกแล้ว เป็นไพ่ของความรู้สึกและความคุ้นเคยหรือการที่ได้พบเจอกับคนที่คุ้นเคยคนที่รู้ใจคนที่อธิษฐานขอพรร่วมกันมามีคำมั่นและคำสัญญาที่เคยให้ไว้ต่อกันนะครับขอดูพลังงานไพ่ ในปัจจุบันนะครับ ของชาวธาตุลมนะขอดูพลังงานไพ่ในปัจจุบันว่าความรักในปัจจุบันของคุณสำหรับบางท่านอาจมีการที่เคยผิดหวังและเสียใจในเรื่องความรักมาสำหรับบางท่านอาจจะยังไม่ได้เปิดใจให้กับคนใหม่ๆเหมือนกับการที่เราไม่อยากเสียใจในเรื่องความรักอีกสำหรับบางท่านอาจมีโอกาสที่ได้พบเจอกับคนที่เข้ามาในความรักในความสัมพันธ์ในช่วงนี้การที่ค่อยเป็นค่อยๆไปการพัฒนาในความรักและการเรียนรู้ซึ่งกันและกันนะอาจจะพบเจอกันในสายโซเชียลในสายออนไลน์ในการติดต่อในการสื่อสารในการพูดคุยในการ พบเจอกันใน การคุยงานได้นะหรือการที่เพื่อนแนะนำให้คุณกับเขาได้มาพบเจอกันใครปิดบังใครซ่อนเร้นความลับกำลังที่จะเปิดเผยนะมีไพ่ของหนึ่งดาบนี่คือความจริงความชัดเจนการยอมรับกับความเป็นจริงและความเป็นไปนะครับเป็นพลังงานไพ่ Knight of Pentacles มีคนที่วางแผนการที่จะ เข้ามาขอโอกาสการเริ่มต้นในความรักความสัมพันธ์กับคุณเขาอาจจะเป็นฝ่ายที่ซื้อของขวัญไปให้คุณหรือการที่ได้นัดออกเดทซึ่งกันและกันนะมีพลังงานไพ่ The Magician The Magician คือการเรียนรู้คือการเป็นประสบการณ์ในการเรียนรู้หรือคนคนนี้เป็นคนที่มีความเป็นผู้นำและมีเสน่ห์และเป็นคนที่มีความรู้ในหลายๆด้านเป็นคนที่มีคำพูดและคำจาที่เข้ากันได้มุมมองเดียวกันความคิดเดียวกันทัศนคติเดียวกันนะมีพลังงานไพ่ The Sun นะครับความอบอุ่นความสมหวังความสำเร็จเป็นพลังงานไพ่ดาวอาทิตย์คนที่เกิดวันอาทิตย์ได้เป็นพลังงานไพ่คนนี้อาจจะเป็นคนที่มีชื่อเสียงในแวดวงสังคมของเขาหรือต่างฝ่ายต่างรู้จักกันมาหรือการที่มีความโดดเด่นด้วยกันนะมีพลังงานไพ่ The Chariot มีพลังงานไพ่ Queen of Wands ราชินีไฟสำหรับบางท่านมีพลังงานไพ่ด้วย sense ของคุณด้วยลางสังหรณ์ของคุณคุณอย่างรู้ได้คุณคาดการอะไรแล้วคุณคาดการได้อย่างแม่นยำในตัวของคุณเองคุณรู้ว่า อะไรที่จะเกิดขึ้นในภายภาคหน้าของคุณนะมีพลังงานไพ่ The High Priestess ความลับการปกปิดการซ่อนเร้นความหงุดหงิดความว้าวุ่นความกังวลใจในวันที่ได้พบมันเหมือนกับพลังงานของไพ่ความรู้สึกที่ต่างฝ่ายต่างว้าวุ่นอยากพบเจอกันในทุกวันอยากดูแลกันการช่วยเหลือกันการเกื้อกูลกันหรือสำหรับบางท่านอาจมีการที่ดูแลตัวเองมากขึ้นเป็นคนที่รักความสวยความหล่อความงามในตัวของคุณนะมีพลังงานไพ่คนที่ห่างไปคนที่ห่างไกลอยากเดินทางไปพบไปเจอคุณนะครับเป็นพลังงานไพ่8เหรียญ8เหรียญคือคนคนนี้เป็นคนที่มีความเก่งในเรื่องการงานและความทุ่มเทในเรื่องการงานของเขา มีพลังงานไพ่คนที่เหมือนมีความฝันเดียวกันมีความหวังเดียวกันหรือคนคนนี้อยู่ในความฝันของคุณในสิ่งที่คุณกับเขาเคยฝันถึงกันนำพาให้เราได้มาพบเจอกันนะมีพลังงานไพ่7เหรียญนะในการรอคอยมาแสนนานคุณจะได้พบเจอกับรักที่เป็นรักแท้รักที่อบอุ่นรักที่ห่วงใยรักที่คุณกับเขาเหมือนมีความรู้สึกที่ได้มาพบเจอกันแล้วนะได้มาทำด้วยการเป็นผลการกระทำที่คุณกับเขาจะเขียนบทแห่งความรักไปด้วยกันความดูแลและการเอาใจใส่ความรักยังไม่สิ้นสุดในวันที่รักกันความรักคือการดูแลและแคร์ใจกับคนที่รักกับคนที่แคร์แคร์ความคิดแคร์ความรู้สึกคนที่รักคนที่แคร์เขาจะแคร์ความรู้สึกของคนที่รักของคนที่แคร์เขาจะไม่ใครมาทำร้ายจิตใจของคนที่เขารักของคนที่เขาแคร์ได้นะครับขอดูพลังงานไพ่ในแนวโน้มความสัมพันธ์ ระหว่างคุณและเขา ขอพลังงานไพ่ในแนวโน้มความสัมพันธ์ของคนที่เข้ามาในความรักในความสัมพันธ์มีพลังงานไพ่ใน8เหรียญนะ8เหรียญนี่คือการที่ต่างฝ่ายต่างรู้จักกันต่างฝ่ายต่างได้พัฒนาในความรักในความสัมพันธ์และการเรียนรู้ไปด้วยกันในสิ่งที่ต่างฝ่ายต่างช่วยเหลือและ เอาใจใส่นะครับมีพลังงานไพ่ใน3ดาบนะ3ดาบอาจจะเป็นฝ่ายเขาคนนั้นเคยผิดหวังเคยเสียใจในเรื่องความรักมาเหมือนกันหรือเขารู้ว่าคุณเคยผิดหวังในเรื่องความรักเขาอยากเข้าไปในความรู้สึกของคุณเขาอยากเข้าไปในจิตใจของคุณมีพลังงานไพ่ควีนครับราชินีถือถ้วยนะการดูแลและการห่วงใยของคุณคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์และเขาอยากดูแลคุณให้สมดังที่คุณให้โอกาสกับเขา Devil เป็นพลังงานไพ่ความผูกมัดความผูกพันความพันธนาการเป็นไพ่ของกิเลสความรักความโลภความโกรธความหลงความหึงหวงมีคนที่คลั่งรักคุณหนักมากมีคนที่โหยหาคุณในทุกๆวันมีคนที่รู้ว่าคุณอาจจะเป็นฝ่ายที่ยังไม่เปิดใจแต่เขาจะทำให้คุณเปิดใจในความรู้สึกให้ได้มีพลังงานไพ่ Strength ชาวสิงห์ลัคนาสิงห์มีพลังงานไพ่10ถ้วยมีไพ่ของใจหนึ่งก็รักใจหนึ่งก็ผูกพันใจหนึ่งก็อยากตัดหรือคนอดีตของคุณกำลังได้รับผลแห่งการกระทำได้รับผลที่เขาทำไว้ไปพบเจอใครใครคนนั้นก็ไม่ได้จริงใจใครคนนั้นก็ไม่ได้ชัดเจนหรือยิ่งพยายามตัดใจจากคุณสักเท่าไหร่ความรู้สึกยิ่งทวีคูณยิ่งรักคุณมากกว่าเดิมนะมีพลังงานไพ่ Queen of Cup มี Queen of Cup กับราชาถือถ้วยเป็นไพ่คู่เข้ามาต่างฝ่ายต่างรู้ใจมองแววตาก็รู้ถึงความรู้สึกของคนที่รักของคนที่แคร์มีพลังงานไพ่การปกป้องของคุณคุณเป็นคนที่มอบใจให้กับใครยากแต่คุณมีความเป็นผู้นำในตัวของคุณสูงโอกาสที่มีไว้ให้คนไขว่คว้าโอกาสที่มีไว้ให้คนเห็นคุณเห็นค่าในสิ่งที่ในตอนนี้ในตัวตนของคุณคุณเป็นคนที่มีความเป็นผู้นำครอบครัวสูงการดูแลของคุณคุณเป็นคนที่จะไม่ให้ใครมาทำร้ายกับคนที่รักกับคนที่แคร์สายใยแห่งความรักสายใยแห่งความผูกพัน The Emperor ชาวเมษธาตุไฟคนที่ทำงานเกี่ยวกับด้านรับข้าราชการได้อาหารการกินได้งานติดต่องานสื่อสารงานองค์กรต่างประเทศได้มีพลังงานไพ่ปัญหาความขัดแย้งความไม่เข้าใจในความรักความสัมพันธ์มันอาจมีปัญหาและความไม่เข้าใจกันบ้างแต่การที่ใช้หัวใจและความรู้สึกที่พูดคุยซึ่งกันและกันนะครับเป็นพลังงานไพ่6เหรียญมีพลังงานไพ่ The Tower คนที่เกิดวันอังคารสิ่งที่แตกหักพังไปมันก็คงกลับคืนมาไม่ได้ความไว้ใจความเชื่อใจในตอนนี้มันมีคนที่อยากเข้ามาหรือคนที่ทำงานเกี่ยวกับงานช่างงานซ่อมบำรุงได้นะครับเป็นไพ่แห่งการที่สิ่งที่เรากำลังลืมกับอดีตที่ผ่านมาของเราสำหรับบางท่านมีการที่ยังกำลังเริ่มลืมกับอดีตที่ผ่านมากับความทุกข์ความเศร้าความเสียใจในคนคนนั้นคนที่อยู่ในใจของคุณที่เขาทำไว้กับคุณหรือคนที่มีอีโก้เยอะอีโก้มากฟอร์มเยอะฟอร์มมากกำลังกลับมาคลั่งรักคุณโหยหาคุณมากนะครับขอดูพลังงานไพ่ในสรุปและแนะนำนะครับ ขอไพ่สรุปและแนะนำให้กับชาวธาตุลมนะครับ ขอเช็คพลังงาน มีไพ่ของเดอะสตาร์ชาวกุมลัคนากุมคุณคือหนึ่งแห่งจักรวาลที่ไม่เหมือนใคร คุณคือความสุข คุณคือความอบอุ่น คุณจะเป็นคนที่กำหนดในโชคชะตาและเส้นทางเดินด้วยตัวของคุณเองนะ ไม่มีใครที่กำหนดเราได้ เราต้องกำหนดในตัวของเราเอง มันเหมือนจักรวาลดึงดูดคุณกับเขาให้ได้มาพบเจอกันนะ มีพลังงานไพ่สามเหรียญสามเหรียญนี่คือพลังงานไพ่การที่มีคนที่แนะนำให้คุณกับเขาได้รู้จักกัน มีพลังงานไพ่เก้าเหรียญความสดใส ความโสดสวยรวยหล่อในแบบคุณ ความเป็นอิสระ ความมั่นใจในตัวของคุณเอง หรือในช่วงนี้สำหรับบางท่านมีการที่โฟกัสถึงเรื่องของตัวเองซะมากกว่า คุณรู้ว่าไหนดีกับเราอันไหนไม่ดี สิ่งที่ไม่ดี หรือสิ่งที่เป็นคนที่เข้ามาหวังผลประโยชน์หรือหลอกลวงให้อยู่ไกลๆนะ มีพลังงานให้ความเครียดความกดดัน ความคิดเยอะความคิดมาก หรือในช่วงนี้ทำงานเยอะทำงานมาก อาจจะเป็นการที่นอนดึกและต้องพักผ่อนบ่อยๆนะครับ หรือการที่มีคนที่หลับตาลงครั้งใดข่มตาหลับลงครั้งใด มีคนที่คิดถึงแต่ภาพคุณอยู่นะ มีพลังงานไพ่ Queen of Pentacles 3ดาบ 3ดาบคือพลังงานไพ่ความผิดหวังและความเสียใจ มีพลังงานไพ่มีคนที่อยากขอโทษในวันนั้นที่เขาทำให้คุณเสียใจ ในความรู้สึกของเขาที่เขาอยากกลับเข้ามาชัดเจนและอยากกลับเข้ามาจริงใจ ในวันที่อยู่ใกล้กลับไม่เคยเห็นค่าในวันที่อยู่ไกล กลับมาเห็นค่าในวันเวลาที่สายไปหรือเปล่า คุณกับเขามีใจที่ผูกพัน มีจิตที่ผูกมัดที่ยังต้องมาพบเจอกันอยู่นะ มีพลังงานไพ่การโหยหาความคิดถึง หรือเขากำลังฝากความคิดถึงไปกับสายลม เขารู้ว่าคุณจะสัมผัสถึงความรู้สึกของเขาได้ ในตอนนี้เขาคิดถึงคุณ เขาโหยหาคุณ เขาอยากเดินทางไปพบเจอคุณ และการแก้ไขขอโอกาสให้กับเขาได้กลับเข้าไปปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับ หมอโต๊ดก็ขอจบแค่นี้นะครับ ก็ขอฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์เป็นค่าครูให้กันด้วยนะครับสำหรับท่านที่อยากที่จะดูดวงกับหมอโต๊ดก็ทักไลน์เข้ามาได้นะครับ ID ไลน์ก็อยู่ใต้วิดีโอคลิปแล้ว เข้ามาสอบถามข้อมูลการดูดวงกับหมอโต๊ดได้นะครับ ก็ขอสวัสดีกับชาวธาตุลมทุกๆท่านนะครับ